กับแม่เป็นหนี้เกือบ70,000ป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่า คือเกิดรายได้ประมาณเกือบ800,000แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนะคะ เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ เข้ามาไทยตั้งแต่อายุ 15 ค่ะ ช่วงแรกก็คือมาทำงานก่อสร้างอยู่กับญาตินะคะ พอหลังจากนั้นก็เข้ามากรุงเทพค่ะ ก็มาทำงานแม่บ้านค่ะทำงานแม่บ้าน 10 กว่าปี ตอนที่ไปทำงานแม่บ้านก็คือทำทุกอย่างต้องซักกางเกงในเสื้อในทำหมดค่ะ ค่าแรงก็ได้แค่ 300 นะคะ เวลาไปสมัครงานที่ไหนก็มีคนพูดกับเราว่าต่างด้าวนะคะเอาตรงๆก็น้อยใจนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นคนนะแต่ทำไมได้รับความไม่เท่าเทียมกันเลย ที่บ้านพ่อกับแม่เป็นหนี้ถ้าเป็นเงินไทยก็คือประมาณเกือบ70,000เป็นแม่บ้านหนูไม่มีปัญญาที่จะมาหาขึ้นหรอกมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูก็ป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่า ทั้งตัวเป็นแผลเป็นเม็ดทั้งตัวเลยค่ะ ถ้าเป็นที่ไทยเขาน่าจะเรียกว่างูสวัดแล้วก็ไปโรงพยาบาลเขาก็ไล่เรากลับบ้าน ไม่มีตังค์ให้พ่อแม่แล้วก็ไม่มีเงินเดือนเลย พอหนูเริ่มหายประมาณ 2 วันก็ไปเลื่อนเจอ Droprich บนอินเทอร์เน็ต ก็เลยตัดสินใจโหลดแอปเข้าไปเรียนรู้ ก็ไปเจอบอสกุมภาเป็นคนแรก หนูก็เลยตัดสินใจทำ 2 เดือนแรกได้ไปประมาณ40,000กว่า หนูก็เลยคิดว่าได้เยอะกว่างานประจำที่หนูทำอยู่ หนูก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานค่ะทำมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือเกิดรายได้ประมาณเกือบ800,000แล้วค่ะ มีทองสะสมประมาณ 10 บาท บอสก็พาไปทำหน้าก็ดีใจค่ะ ที่หนูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ อันนี้คือรายได้รวมของดาวนะคะ ประมาณ 6 เดือนได้ไปประมาณเกือบ800,000แล้วนะคะ ขอบคุณบอส ขอบคุณระบบ Droprich ขอบคุณทุกๆอย่าง ถ้าไม่มี Droprich วันนี้หนูก็ ล้างห้องน้ำเหมือนเดิมค่ะ